ก็สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง YO Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Way of the Qilin นะครับด้วยงบ 3,500 นะก็ไปลุยกันเลย กิเรนนำโชคหรือเปล่าวันนี้ก็ บิดที่20ซื้อ free spin ไป 1,500 เปิดไปก่อนเลยนะ ก็ดูเชิงกันก่อนเนี่ย ซื้อ free spin ดูเชิงไปก่อน จังหวะนี้ยังไง คูณ3 9หมุนนะเพื่อนๆได้อยู่นะคูณ3 9หมุนเนี่ย ไม่แย่ ขอแค่อย่าวืดอะ ไม่แย่หมดหรอก ก็วันนี้ผมเล่นอยู่ที่เว็บเมกาเกม65นะครับเพื่อนๆที่ใครอยากเล่นตามก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับก็ทางเว็บก็มีระบบทดลองเล่นนะ ใครอยากไปลองเชิงเกมไหนอะไรยังไงก็เข้าไปลองกันได้เลยนะ อู้ช็อตนี้ยังไงคูณ10ไหลไปสวย ไหลไป ไหลไป โอ้ยคูณ19เหลือ5หมุน แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็กลุ่ม Golden Time นะเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยน กันนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบแตกมาแบบมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะในกลุ่ม Golden Time แล้วก็ ในกลุ่มก็จะมีตารางการแตกประจำวันนะอัปเดตทุกวันนะทุกเที่ยงคืนเลยนะครับเพื่อนๆ ยังไงเปิดแรก 1,900 ถือว่าดี เริ่มต้นได้ดีนะ กำไร400ได้อยู่ ไปลุยต่อ มาสวยๆหวานๆนี้ลุยต่อ ขอสัก6ได้ไหม scatter มาสัก6ตัวได้ไหมรอบนี้ มาให้ได้ลุ้นหน่อยนะ อู้ มาจริงว่ะยังไงอะ โอ้โหคูณ2กี่หมุนเนี่ย11หมุน11หมุนคูณ2ก็ได้อยู่รอบหมุนมันเยอะ ไหลไปก่อน10 2 3โอ้เจว่ะเจมาเฉยเลย โอ้โห10ก็ยังไม่ลงมาเหมือนเดิม แรกๆขอไหลๆก่อนนะ ค่อยเข้าหนักๆก็สักคูณ10 โอ้โห ไหลน้อย ถุงเงินช่องหนึ่ง ปล่อย เป้าไปดิ ก็สำหรับใครที่เข้ามา รับชม คลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม อุ้ย ถุงเงิน500ไป บวกอีกหนึ่ง free spin ยาวๆไป5หมุนคูณ11นี่แหละ ช็อต5หมุนสุดท้ายเนี่ยขอละลั่น10ช่อง3อ่ะ อี ไหลหน่อยดิ ตามทุน เท่าไหร่อ่ะ180ขาย300นะทุกคน ช็อตนี้เรียบร้อยกำไรแล้ว3หมุน เท่าไหร่ก็ได้ กำไรหมดเอาหมดอะ3หมุน3หมุนสุดท้ายยังไง สวย ไม่กลายเป็น A วะนะแมวมาจากไหนวะนะ หมุนสุดท้าย ยังได้อยู่ มาอีก100มาอีก200โอ้โห เปิดนี้ก็กำไร500นะ ซื้อ free spin มันโหดจริงๆได้เรื่อยๆนะ เอายังไงดีซื้อต่อดีไหมวะ รับไปก่อนนะ เพิ่ม bet ดีไหมอ่ะ เพิ่ม bet ดีกว่าผมว่าอย่าซื้อไปน่าจะเสียแล้วถ้าซื้อต่อ bet 100ไปเลย auto ไป ซื้อสลับปั่นเองดีกว่านะผมว่าอย่าไปซื้อรัวๆเลยซื้อรัวๆมันได้มันก็ดีอ่ะแต่มันน่าจะไม่ได้ตลอดนะ สวย ขอแบบไหลๆโหดๆหน่อยได้ไหม เป็ด100นะเพื่อน กำไรที่ได้มาหายไปหมดแล้ว <laughs> What the fuck อุ้ย แต่ข้างนอกมันก็ไม่โหดนะเกมเนี้ย มันไม่มีคูณอะ เราน่าจะเบ็ด100แล้วก็ลุ้นเข้าโบนัสนะลุ้นเข้า free spin อย่างเดียว กินเลนนี่ถ้าไม่เข้าโบนัสก็แตกยากอยู่ แต่ข้างนอกนี่แทบจะไม่มีสิทธิ์เลยนะ มันไม่มีคูณอะ ลุ้นไป สู้สุดใจอยู่ละ แต่2,700 27หมุนอะ โอ้ ใจเย็นๆเด้อ มาหน่อยเงียบเกิน มันไม่มันกิบขนาดเนี้ย หมุนเองอะ <laughs> หรือต้องกลับไปซื้อวะเนี่ย ใจเย็นๆ ทำไมกำไรที่เราได้มามันหายไปไวจังวะทุกคน อุ้ย โอ้โหช็อตนี้ถุงเงิน อุ้ย ยังไง ไหลต่อ โอ้โห ไม่ไหลได้ไงวะเนี่ย ตัววายมาเสียเที่ยวนะ ช็อตนี้ เหลือจะเชื่อ วายมาขนาดนี้ไม่ไหล10ช่องแรกถ้าได้นะ ลั่นออกเลย เจช่อง2สวย อย่างนี้สวยเลย พักต่อ เฮ้ย ถุงเงินต่อ อุ้ย ต้องเข้าแล้วปะ scatter ต้องเข้าแล้วปะอีก2อุ้ยอีกตัวเดียว ต้องเข้าแล้ว มาเร็ว ไม่เข้าก็เอาเอมาก่อน ได้ไหลได้ลุ้นต่อ ช็อตเนี้ยต้องเข้าละ ถ้าไม่เข้าก็อดเล่นละ มาดิ bet 100ลั่นแน่มึง ยังไง คูณ3 9หมุนเหมือนเดิม เหมือนช็อตแรกเลย แต่ไม่เหมือนตรงที่เรา bet 100นี่แหละ <laughs> ไป ยังไง ช็อตนี้ โหไหลหน่อยเพื่อน ไม่เอาว่าแบบนี้ โอ้โห ใจเย็นเด้อ โอ้โหอะไรวะเนี่ย bet 100อย่าว่าวดิ พักต่อ สวย ถุงเงินช่อง2ใจเย็นๆอุ้ย ยังไงอ่ะ1,200สวย ไหลต่อเหอะโอเค สวย เฮ้ย ดีอยู่ว่ะ ได้เลยนะจะอย่างเงี้ย เอาหน้าค้าง <laughs> โอ้ตูนค้างตั้งแต่เมื่อไหร่วันนี้มันได้มองลุ้นอยู่ อุ้ยมือแล้ว เอาจัด เลิกช็อตนี้ได้เลิกนะ ก็เนี่ยแหละ <laughs> ขึ้นหมื่นแล้วต้องหยุดแล้วนะทุกคน ปกติผมก็เล่นกันเนี่ยขึ้นหมื่นพอขึ้นหมื่นปุ๊บก็เลิกดีกว่าไป ก็ออกไปปัดเศษสักหน่อยดีกว่า เผื่อได้ลุ้นนะ เผื่อเหมือนลัคกี้เนโกะนะปัดเศษไปเข้าโบนัสอะเมื่อวานอะโอ้โห นี่500ปัดสักหน่อย ปัดไป อุ้ย เอาอีกแล้ววะเนี่ย ปัดเศษ โอ้โหนึกว่าจะเป็นเหมือนลัคกี้เนโกะเมื่อวาน อุ้ย ไม่มีอะไรละ ก็ผมพอแค่นี้ดีกว่านะงั้นนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนนะอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ พอแค่นี้ดีกว่านะก็เจอกันครับผม